งำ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 ไปสิฉันอยากจะไปด้วยนะพาฉันไปด้วยนะฉันจะไปซื้อขนมที่เซเว่นอีเลฟเว่นขอเล่นเต็มก่อนนะเดี๋ยวฉันขอดูก่อนว่ามีอะไรฉันกินมั่งมีอะไรฉันกินมั่งอุ้ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วอันนั้นเลยเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้เลย กวินทีวีคิด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เราอยู่กันในช่องของกวินทีวีคิดนะคะ วันนี้แม่มีกิจกรรมมาให้น้องกวินทำร่วมกับตุ๊กแกด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่จะให้น้องกวินเนี่ยใช้ชีวิตร่วมกับตุ๊กแกตาแดงตัวเนี้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้องกวินจะทำอะไรกับตุ๊กแกตัวนี้มั่ง ในวันนี้ ไปดูกันเลยค่ะ เจ้าตุ๊กแกตาแดงจังเลย ไปค่ะไปดูกันอุ้ยโอ้ดูกันสนุกเลยสองคนกวินกับตุ๊กแก ใช้ชีวิตร่วมกัน ในบ้านหลังนี้ เกาะไว้อ่ะดูตุ๊กแกไว้ดูดูดูตุ๊กแกดูทีวีไว้แล้ว
สนุกจังเลยสนุกจังเลยเย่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  สนุกจังเลยสนุกจังเลยเย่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  คุณตุ๊กแกกำลังดูทีวี
อ่าน้องกวินกำลังจะกินข้าวนะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้มาแล้วจ้า
ฉันขอกินด้วยนะ งาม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 
ตุ๊กแกก็ใช้ชีวิตด้วยกับน้องกวินกินข้าวด้วยกันน้องน้ำ
งามงามข้าวน่ากินจังเลยอะเพื่อนๆ ขอกินแล้วนะงาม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  งาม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 กินอร่อยมากเลย
เจ้าตุ๊กแกตาแดงกินข้าวใหญ่เลยค่ะ วินมัมเร็วโอ้วินเกาะดูดูกวินกินข้าวใหญ่เลยแอบดูกวินกินข้าวด้วยอ่ะ โอ้กวินกำลังจะกินกล้วยเหรอครับ วินปอกกล้วยใหญ่เลยครับเพื่อนๆกำลังจะกินกล้วย กินกล้วยดีมีประโยชน์นะอ้าวโอ้ยอร่อยไหมครับอร่อย อ่ามีคนจะกินเหมือนกวินด้วยกวินมาแล้ว
ขอฉันกินกล้วยได้นะกวิน
แล้วตุ๊กแกกินกล้วยเหมือนกวินเลยอ่ะ
งาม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 
โอ้กินใหญ่เลยอะกวิน
งาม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 
วินทำอะไรตุ๊กแกกินด้วยเหมือนกับหมดกวินเลย
งาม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 
ไหนอ่ะ
ไปดูอะไร
วินจะไปเซเว่นมีคนตามกวินไปด้วยหนึ่งคนอุ้ยแล้วตุ๊กแกจะไปด้วยกับกวินใช่ไหมไปไปไปจับตุ๊กแกไว้แน่นๆนะเดี๋ยวจะเว้นแล้วนะวินนะโอเคไหมแต่ตุ๊กแกตามกวินไปทุกที่เลยอ่ะ วินพาไปด้วยหรือเปล่า
ไปสิฉันอยากจะไปด้วยนะพาฉันไปด้วยนะฉันจะไปซื้อขนมที่เซเว่นอีเลฟเว่น
โอเคไปกันเลยไป
มาเซเว่นเหรอ ฉันมาด้วยฉันมาด้วยเจ้าตุ๊กแกบอกฉันไปเซเว่นด้วยไปเข้าเซเว่นกันเซเว่นด้วยเอ๊ะไปมาแล้วไป หาของกินกันดีกว่าตุ๊กแก
อะไรกวินกินอะไรไปดูเร็ว ตามไปเลยค่ะว่าตุ๊กแกกับน้องกวินจะกินอะไรกัน ไหนดูซิดูซิอะไรในเซเว่นตุ๊กแกกินได้มั่ง โอ้ตุ๊กแกจะเอาขนมอ่ะดูดูซิ ตุ๊กแกจะเอาอะไรลูกอมเหรอ แล้วกวินล่ะ เอาเหมือนกันเลย โอ้กินเลยกินเลยเอาให้มันกินให้มันกิน
ของน่ากินทั้งนั้นเลยอะเพื่อนๆนี่เยอะแยะเลยค่ะโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยอะเอาอะไรดีเอาอะไรดี เลือกไม่ถูกเลยเอาอะไรดีเนี่ยอะไรดี
กวินให้ตุ๊กแกเลือกขนมนะคะ
ไอติมเยอะจังเลยจะกินอะไรดีเนี่ยเลือกไม่ถูกเลย โอ้โห เดี๋ยวฉันขอเลือกไอติมก่อนนะฉันขอเลือกไอติมก่อนนะ ฉันขอเลือกไอติมก่อนนะเดี๋ยวฉันขอดูก่อนว่ามีอะไรฉันกินมั่งมีอะไรฉันกินมั่งเฮ้ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วอันนั้นเลยเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้เลย
วินเปิดตู้เลยเปิดตู้ตุ๊กแกเลยตุ๊กแกเห็นแล้ว เอาช่วยกันเปิดสองคนอุ้ยตุ๊กแกช่วยกวินเปิด โอ้โหเต็มเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เหรออันนี้ให้ใครกิน
B C O D
ให้ตุ๊กแกกินไงให้ตุ๊กแกกินอ่ะงำงำโอ้แกงำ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 
I love you.
อร่อยจังเลยอะกวินอร่อยจังเลย อันไหนกวินอยากกินอันไหนบอกเร็ว
没有你多。
ตุ๊กแกช่วยน้องเลือกหน่อย อัน
อันนั้นน่ะอร่อยอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอร่อย อันนั้นสิกินสิกวินอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะกวินกินสิ
อ่าคราวนี้ตุ๊กแกกับน้องกวินกำลังเลือกไอติมกันอยู่นะคะเพื่อนๆอ่าหยิบมาเลยกวินหยิบมาเลย เต็มไปหมดเลยอะกวินขนมอ่ะ อ่า
เดี๋ยวฉันช่วยเลือกนะเอาอะไรให้กวินดี นี่ไง งาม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 ฉันหยิบแล้วให้กวินอันนี้อ่ะตุ๊กแกให้กวินอันนี้นะ เดี๋ยวฉันเอาให้อีกกวินจะกินอะไรดี ไปกินช็อกโกแลตดีกว่า
ตามหากวินดีกว่า ไปตามหากวินกัน ไปหาไปหาหากวินกันไม่มี วินอยู่ไหนวินอยู่ไหนวินหายแล้วเพื่อนกวินเลยอ่าวินหายไปแล้วอยู่นั่นไงเจอเลยจับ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 ดีกว่าไหนกวินอ่ะจับเตะเลยกวิน วิ่งวิ่งโอ้ไปแล้วค่ะกวินอยู่ที่ตุ๊กแกอยู่เลยตุ๊กแกตามหาลงเร็วไหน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 เราจะหาที่ดีกว่าเร็ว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  หากันนี่เหรอ มานี่มานี่มานี่หาที่อะไรไหนดูสิ อ๋อมีอะไรไหมพี่ตุ๊กแก
แล้วดาวบัวเดดู ไปจับบ้าน
อะไรมันคืออะไรไหนดูสิ
ดูไปจับ
ที่ฉีดแมลงสาบอ๋อ ที่ฉีดแมลงสาบกับมดเหรอมีป่องเล็กไหมอ่ะเอามาจากตรงไหนพาไปเอาซิเดี๋ยวไปฉีดกัน อ่ะตามไปตามไป อ่ะตามไปเลยค่ะตามไปโอ้โหวิ่งเร็วมาก ตามไม่ทันเลย เจอหรือยัง ไหนโอ้นี่ตรงนี้เต็มเลยกวิน เต็มเลยค่ะเพื่อนๆเราจะไปฉีดมดกันใช่ไหมกวินตุ๊กแกมีสะดุ้งเลยไม่ฉีดฉันใช่ไหมไม่ฉีดไม่ฉีดนะ
มาจับมานี้
ฉีดแต่มดนะ เรามาเลือกกันดีกว่าว่าไหนดีเอาอันเล็กพอเอาป่องเล็กพออย่าฉีดตุ๊กแกด้วยเหรอ กวินฉีดตุ๊กแกด้วยเหรอ โอ้กวินฉีดตุ๊กแกใหญ่เลยกวินตุ๊กแกร้องไห้แล้ว กวินอย่าฉีดตุ๊กแกสิ หาฉีดมดกัน
เจอลูกอมด้วยลูกอมไปฝากกวินดีกว่า อ่ะลูกไปฝากกวินกันนะ ถ้าสีแดง
โอ้ยกินไอติมใหญ่เลยอ่ะ โอ้ตุ๊กแกรอกวินกินไอติม ตุ๊กแกจ้องกวินใหญ่เลย
ฉันกินด้วยสิกวินฉันกินด้วยสิ
วินตุ๊กแกบอกขอกินไอติมด้วยเดี๋ยวแม่ป้อนมันเอง อ้าวไอติมของเจ้าตุ๊กแกกินซะเอาวินไม่ให้กิน อ๋อวินไม่ให้ตุ๊กแกกินเหรออ๋อตุ๊กแกมองกวินกินก็ได้ อร่อยไหม ตุ๊กแกมองน้องกินไอติมใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆขอฉันกินด้วยคอนเซ <laughs> มีเด็กหนีตุ๊กแกแล้วค่ะตุ๊กแกตามติดตลอดเวลาเลยตุ๊กแก คะตอนนี้ทั้งน้องกวินและก็ตุ๊กแกเหนื่อยมากเลยค่ะ ต้องขอพักผ่อนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวให้น้องกวินกับตุ๊กแก นอนกินนมพักผ่อนก่อนวันนี้ตุ๊กแกจะนอนเฝ้ากวินทั้งคืนเลยไม่ไปไหนเลยค่ะ ภารกิจตอนนี้เราสิ้นสุดกันแล้วการอยู่รวมกันกับตุ๊กแก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของน้องกวินฝากเพื่อนๆกดติดตามให้น้องกวินกันหน่อยนะคะคลิปนี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กกินนมใหญ่เลย เจ้าตุ๊กแกนอนตรงนี้นะไปแล้วค่ะ โอ้เด็กนอนกินนมกับตุ๊กแกใหญ่เลย สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามให้น้องกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะโอ้ไปให้ตุ๊กแกกินนมได้เหรอ ให้ตุ๊กแกกินนมกับกวินได้เหรอ อ่ะกินเลยกินเลยฉันขอกินด้วยสิฉันขอกินด้วยสิกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยงาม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  งาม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 อ่าไปแล้วค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะไปแล้ว